สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้จะเป็นการวิเคราะห์ตู้กาชา Gladio ที่จะเข้าวันพุธที่ ยี่สิบห้า ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับตัว Gladio เนี่ยจะเป็นสาย รับ damage แทนเพื่อนกับ counter damage ให้นะฮะ เหมือนกับเป็นการเอาปู่การรับมาผสมกับน้องแปดหรือว่าน้องเกานะฮะ นี่ฮะตัว Gladio ก็คือตัวนี้นะฮะเท่ๆอย่างนี้เลย สำหรับตัว Gladio เนี่ยผมแนะนำควรกดอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่า ในยุค Japan เนี่ย ตั้งแต่ตัวอีเวนท์ที่ Gladio เข้าเนี่ยจนถึง Lost Capture ของ ตัว Gladio ที่วนกลับมาเนี่ย ช่วงช่วงระยะเวลาอีเวนต์กับ Lost Capture ที่วนกลับมานี้ก็ยังมีคนเอามาหยิบใช้ในยุคลูฟีเนียได้นะฮะ สำหรับ skill หนึ่งของ Gladio เนี่ยก็จะทำงานเหมือนกับปู่การรับนะฮะคือรับ damage แทนเพื่อนนะครับ ส่วนการเคาน์เตอร์เนี่ยก็คือจะเคาน์เตอร์เฉพาะ ตอนกด skill แอล ดี นะฮะ แบบนี้นะฮะก็คือ Gladio ก็จะมารับเหมือนกับปู่แบบนี้เลยนะฮะรับ damage แทนเพื่อน แต่ของปู่เนี่ยจะหลบเฉพาะ damage กายภาพนะครับถ้าเกิด monster เนี่ยโจมตีมาเป็น damage เวทเนี่ยมันก็ไม่หลบนะครับ แต่ว่าของ Gladio เนี่ย เข้าไปรับ damage แทนเพื่อนแต่ว่าไม่ได้หลบ damage กายภาพกับ damage เวท แต่เข้าไปรับเฉยๆนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเรามี buff จาก skill แอล ดี อยู่แล้วเนี่ยหลังจากที่รับ damage แทนเพื่อนแล้วเนี่ยตัว Gladio ก็จะเข้าไปเคาน์เตอร์กลับให้นะฮะ ซึ่งพรุ่งนี้ผมก็หวังว่าผมจะโดนไม่เยอะนะครับ ช่วงนี้ดวงดีแปลกๆอาจจะโดนเอาคืนที่ตู้ Gladio ก็เป็นได้นะครับเหมือนกับตอนที่ รีโนอามานะฮะอันนั้นก็โดนสามร้อยเขียวเหมือนกันนะฮะ สำหรับคนที่ ไม่ได้กดแปดหรือว่าไม่ได้กดเก้าเนี่ย Gladio เนี่ยควรกดอย่างมากนี่คือป้ายยาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับว่าตัวมันดีจริงนะครับ ถ้าเกิดตัวละครไหนที่ผมพูดขนาดนี้เนี่ย คือผมเห็นการใช้งานจริงจากเซิร์ฟ Japan เนี่ยก็เลยมาการันตีได้เลยนะครับว่าตัวนี้คุ้มค่าที่จะกดแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกดด้วยตั๋วหรือว่าการกดด้วยเพชรนะครับ สำหรับคนที่เติม วี ไอ พี แบบแพงนะครับ ก็ อาจจะทำเหมือนผมก็ได้นะครับ อย่างของผมเนี่ยถ้าเกิดตัว Gladio เนี่ยผมกดอาวุธ แอล ดี ออกมาไวนะฮะถ้าได้ก่อนนะครับ ผมก็จะมีเหรียญแลกอาวุธ อี เอ็กซ์ กับใช้เหรียญแดงแลกอาวุธสามสิบห้าเตรียมพร้อมไปแล้วนะฮะ นี่นะครับ อันนี้คือคนที่เติม วี ไอ พี แพงเนี่ย จะได้ อี เอ็กซ์ Token อ่า ครั้งละ ห้า เหรียญนะครับ ไอตัวนี้สามารถหยิบ อี เอ็กซ์ ได้ทุกตัวที่อยู่ในเกมนะตอนนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญ อี เอ็กซ์ ที่ได้จากหอคอยห้ามใช้ตัวซ้ำแบบหนึ่งนะฮะ จะเลือกได้แค่เฉพาะตัวเอก แบบนี้ฮะ นี่คือเหรียญ อี เอ็กซ์ ที่เลือกได้เฉพาะตัวเอกเท่านั้น แต่ถ้าเกิดเติมเงินแบบแพงก็จะได้ อี เอ็กซ์ แบบทุกตัวนะฮะ อันนี้ก็แล้ว แล้วแต่ว่าเติมหรือไม่เติมนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เติม วี ไอ พี แบบแพงเนี่ย เราสามารถใช้ไอตัว Daily อันนี้ได้นะฮะ แต่ว่ามันจะสะสมนานนะฮะกว่าจะครบ ก็คือจะใช้เหรียญอันเนี้ย สามสิบ เหรียญ เพื่อที่จะแลก อี เอ็กซ์ Token เนี่ย หนึ่งเหรียญนะครับ แบบอันนี้นะฮะ ข้อดีของอันนี้ก็คือ คนที่ไม่อยากเติมเงินแพงเนี่ย อาจจะเติม วี ไอ พี แค่เดือนละร้อยกว่าบาทเนี่ย เราสามารถสะสมตรงนี้แล้วก็มาแลกเหรียญ อี เอ็กซ์ Power ได้นะฮะ สำหรับใครที่มีเหรียญแดงเยอะ แนะนำว่าถ้าเกิดพอกดได้ แอล ดี กับ อี เอ็กซ์ แล้วเนี่ย ให้ใช้เหรียญแดงแลกอาวุธ สามสิบห้า ไปเลยนะครับ เพราะว่าจะได้เก็บตั๋วเนี่ยไปกดตู้หน้านะครับ พอตู้หน้าก็จะเป็น เจไลนิ่ง แล้วนะฮะ ที่ผมวางแผนไว้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดกดได้ แอล ดี ก่อนที่จะได้ อี เอ็กซ์ เนี่ย ผมก็จะมาแลก แลกอาวุธ อี เอ็กซ์ จากตรงนี้กับ อาวุธ สามสิบห้า ตรงนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดโชคดีได้ อี เอ็กซ์ ก่อนแล้วมาได้ แอล ดี ที่หลัง เราก็จะเสียแค่เหรียญแดงนะฮะ ส่วนโทเค็นอันนี้เราก็จะเก็บไว้แลกอันอื่นได้ต่อนะฮะ สำหรับตัว Gladio เนี่ย ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ ป้ายยาแบบสุดๆ ตัวนี้ของมันต้องมีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูมาลุ้นกันครับว่าผมจะโดน โดนตั๋วกี่ใบ โดนเพชรเท่าไหร่ ที่คิดไว้ก็อาจจะกดตั๋วสลับกับเพชรนะฮะ กดตั๋วสัก ห้าสิบ ใบ แล้วก็สลับเป็นเพชรหนึ่งครั้ง แล้วก็วนกลับมาที่ตั๋ว ห้าสิบ ใบ แล้วก็สลับเป็นเพชรนะฮะส่วนสำหรับตัวข้างตู้นะครับ ข้างตู้ของ Gladio เนี่ย จะเป็นตัวซาบินกับ ตัวเวนนะฮะ ก็คือตัวนี้นะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ย เรียกได้ว่าตกยุคไปแล้วนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดใครตัวน้อยอ่ะ แล้วอยากจะทำเพื่อเอามาใช้ผ่านด่านก็ทำได้นะครับ เพราะว่าตัวลุงลุงเวนตัวนี้เนี่ย สามารถเอาไปโซโล่หอชั้นล่างๆได้นะครับ ด้วยการใช้ลุงเวนแค่ตัวเดียวนะครับ สำหรับลุงเวนตัวนี้ก็ อ่าจะมีการ สะสม stack buff นะฮะ ถ้าเกิดสะสมแบบอ่าสะสม buff จนถึงขั้นสามแล้วเนี่ย จะทำให้ลุงเวนเนี่ยเอ่อ ใช้ skill ใช้ turn ฟรีได้สอง turn นะครับ ส่วน skill อี เอ็กซ์ เนี่ยก็จะเติมเติม skill หนึ่งกับ skill สองอย่างละหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนตัวถัดมานะครับที่อยู่ข้างตู้อีกตัวหนึ่งครับก็คือตัวซาบินนะฮะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าได้มาเนี่ยไม่ต้องทำม่วงนะครับไม่คุ้มอย่างแรงเพราะว่าตกยุคไปนานมาก และตัว ซาบินเนี่ยการโจมตี skill หนึ่งเนี่ยจะเป็นธาตุแสงนะครับ ส่วน skill สองจะเป็นธาตุลมนะฮะแต่ว่าไม่มี ไม่มี skill ที่จะแปะ debuff แพ้แสงกับแพ้ลมนะครับ ตัวซาบินเนี่ยจะเก่งแค่กับพวกศัตรูประเภท ghost นะครับประเภทผีนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดได้มาเนี่ยแนะนำเลยว่า แค่ทำฟ้าก็พอครับแล้วก็เอาไปลงขำๆอย่าไปเสียหินกับหนังสือเนี่ยทำม่วงครับไม่คุ้มแน่นอน ถ้าจะทำซาบินนะฮะผมแนะนำให้ทำลุงเวนดีกว่านะครับลุงเวนยังยังไปใช้โซโล่หอได้ อย่างน้อยๆก็ประหยัดตัวลุงหอได้นะครับตัวนี้ สำหรับ การวิเคราะห์ตู้กาชา Gladio ก็ มันก็จะสั้นๆหน่อยนะครับแค่มาป้ายยาบรรยายสรรพคุณให้เพื่อนๆเนี่ย คอยตามแล้วก็ได้กดตามด้วยกันนะฮะ ยังไงพรุ่งนี้ตู้ Gladio เนี่ยก็ขอให้เพื่อนๆในเซิร์ฟทุกคนเนี่ยกดออกกันง่ายๆนะครับอย่าให้โดนเพดานสามร้อยเขียวเลยนะฮะ เพื่อที่ว่าจะได้มีกำลังใจเล่นแล้วก็มีกำลังใจในการกดตู้ตัวอื่นต่อไปนะครับ สำหรับการวิเคราะห์ตู้ Gladio ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ผมนะครับแล้วก็กด subscribe นะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปการวิเคราะห์ตู้ Gladio วันพุธที่ยี่สิบห้าก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ